โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นและก็เพื่อนๆที่ชอบมารถซิ่งรถกันอย่างทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะ บอล NTC ครับทุกคน วันนี้เรามาเช้าเลยนะวันนี้ มา8โมงเกือบจะ9โมงแล้วนะ ก็มาซื้อของให้แม่แหละก็มาถ่ายคลิปด้วยพอมีคลิปลงช่องบ้างนะทุกคนนะ ปึ๊บปึ๊บโอ้โคตรเท่โคตรเท่บ่ได้กดอันนี้โคตรเท่เลยสัตว์สัตว์ ก็กลัวจะออกมันเอ้าเหี้ย เอา สูตรใดนะมัน <laughs> โอ้ กูห้าแตกเลยว่ะ มันเข้ามาตอนไหนวะ <laughs> มันก็บ่ปังเข้ามาจังได๋ว <laughs> 9หา100ครับ เมื่อกี้หาแตกแล้ว หนูแม่งวิ่งออกจากตรงเนี้ย เหี้ยมันเข้าไปได้ไงวะ ห่างกันทางปั๊มมาเมื่อกี้ โอ้ย มันเข้าไปตอนไหนวะโอ้กู ควรเสียหมด เสียงอะไรอีก โอ้ เหี้ยกูสะดุ้งหนูเมื่อกี้ ตกใจหมดเลยเหี้ย อ๋อดาวเป็นบันแซด พี่เขาคงจะชอบมากเลยครับรถดำอันนี้ อย่างโก้เลยพี่ สงสัยตอนเด็กๆพี่ไม่มีพี่เลยเอามา ตอนโตพี่เลยจัดเลยใส่รถดำแม่งเลยพี่บอกว่าอย่างนี้ เจอ พอจอดแล้วมันก็มีคนว่ะเฮ้ย สอนซิ่ง เยอะ รถลากซิ่ง ลากซิ่ง ตรงนี้เลยละกัน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนซื้อของที่แม่เสร็จเลยละกันนะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะทุกคน โอเคนะครับทุกคนเราก็ได้ซื้อของซื้ออะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แดดแม่งโคตรร้อนเลยทุกคน โอ้ เดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะ แดดแม่งโคตรร้อนเลย ฝนตก 2-3 วันไม่ได้เย็นอะไรขึ้นเลยอะทุกคนตอนนี้ มันร้อนเพิ่มกว่าเดิมอีกนะตอนนี้3 โมงครึ่งแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยมาซื้อกับข้าวกับ มาซื้อข้าวกับของให้แม่ก่อน โอ้โห ไม่รอผมไปก่อนเหรอลุง ใจร้อนไปหน่อยนะเนี่ย โอ้โหน้ำขึ้นเยอะเลยว่ะ น้ำแม่งยังขึ้น ไม่เป็นไรเราหิวข้าวเราไปก่อนดีกว่าดีกว่าจะมาดูน้ำแบบนี้นะ โอ้โหโคตรแอกเลยค่าขับรถกูนะ ใส่ รองเท้า ใส่เกือบดาวเทียมนานๆเล็งไกลรับได้บาบูซักคนละเฮ้ย โอ้โหบนภูอากาศดังได้อะครับ มีหมอกผ่านภูด้วยโอ้โหโคตรสวยเลย โอ้ลูกพี่จะลาลนไปไหนไปไหนเนี่ยโอ้โห วัยรุ่นนั่นเนาะ วัยรุ่นล้อล้น แต่ว่าข้อเสียก็มีอยู่นะล้อล้นแบบนี้ เวลาขับบนทางที่ว่ามันมีหินมีอะไร ก็เลื่อนขี้โคลนนะทุกคน ดีดนะ ดีดคนข้างหลังนี่แหละไม่ใช่ดีดรถพี่เขาก็มีส่วนดีดรถพี่เขาแหละแต่ว่า คนข้างหลังเนี่ยมันจะโดนเต็มๆเลย เคยเจอมาแล้ว แต่ว่ามันก็เท่อย่างหนึ่งนะ แต่ดูดิ ขอบกระโปรงรถพี่เขาจะมีรอย ที่ว่ามันเป็นรอยขี้โคลนดีดอะ แล้วก็สร้างมันติดเลยให้ โอ้ประกาศแซงไม่กล้าแซงเลยไม่กล้าแซงเลย เอ้ยลำเสีย หิวข้าวก็หิว โหควันดำเลยพี่ ผมตามครับพี่ผมตามพี่ครับ ผมตามแล้วครับอย่างนี้ พี่บอกสิมึงจะตามมาทำไมเนี่ยมึงไม่เหม็นควันกูเหรอ เหม็นก็แต่ว่าผมชอบอือหือ เอาลืมพลาดลืมไหม เออหมวกกันน็อกกูเป็นยังไงมาที่นี่ หมวกกันน็อกข้าเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย อาจจะมีภาษาอีสานแทรกบ้างไม่เป็นไรนะครับทุกคน เพราะว่าผมเป็นคนอีสานไม่ใช่คนไทย ก็พยายามพูดไทยให้มากที่สุดแหละแต่ว่ามัน ยังไงมันไม่คล่องอะครับ เข้าใจกันด้วย โอ้เชี่ย มันก็ใจเย็นๆหน่อยก็ได้เฮียไม่ใช่อะไรก็จะแซงก็จะแซง ไม่รู้ว่าคนข้างหลังเข้ามาเร็วหรือมาช้านะ ชนอะไรเลยในระนาดเลยนะแบบนี้ โอ้โห หิวข้าวก็หิว โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะกดติดตามให้ด้วยทั้ง Subscribe ติดตามแหละ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตาม Facebook ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้แถวๆนี้แหละครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ